วีอีเล็ก i ิกกับเพชรธนวาไฟเตอร์มวยไทยครับ106คู่นี้ถือว่าเป็นจอมฝีมือเจอกันเลยครับซ้ายกับขวาครับโอ้โหเตะกันมาเสียงดังฟังชัดเลยครับดูครับจังหวะจ้ำปั้มในปั้มในยัดเข่าเข้าไปครับทางด้านเพชรธนวาอ่ะพยายามจะชวนทะเลาะในแล้วนะครับเพราะว่านาวีนี่ขึ้นชื่อในเรื่องของจังหวะฝีมืออยู่แล้วครับพลิวได้พลิวไปครับเพชรธนวาบอกพลิวได้พลิวไปครับเพื่อนอาศัยลูกตื้อเข้าว่าครับขยับเข้าไป ยกบางได้โต้คืนด,นด้วยขวาโดนไม่เต็มแข้งน,นะครับฝานี้เจอโอ้มีมีซ้ายครับกำปั้นซ้ายครับตรงๆมาเลยครับของของของนาวีครับไม่ว่าตอนนี้พยายามจะเบียดขยมเขาอย่างเดียวเพชรชันวานาวีไม่สนนี่และครับไล่แขนเอาไว้แล้วก็มีหมัดมีสอกโต้คืนตลอดเกมการชกตอนนี้นี่เดือดแน่นอนดูแล้วเพชรทันวานี่ไม่ยอมอยู่ห่างชวนทะเลาะโอ้มาโดนเตะซ้ายราคาสวยสวย เรกว่าอาวุธมวยความหลากหลายได้เหลี่ยมเชิงดูได้เปรียบเลยครับอ่ะวัดกันแล้วนะครับกางเกงสีแดงนี่จังหวะเตะสวยครับกางเกงสีน้ําเงินนี่นเหนียวหนึบเอาละครับบวกกันเลยครับชอบแบบไหนรักไ็มีศอกด้วยครับโอ้โหวันนี้นาวีนี่แมนเล่นของแหลมตั้งแต่ต้นเกมเลยครับอ่ะหวงนจับได้ตีได้ไหมแมหลักเหลี่ยมยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับคู่นี้นี่เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับกลับไปกลับมาแล้วครับสถานการณ์ครับ มีแดงมีน้ำเงินแหละครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหดูครับดูครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายของนาวีครับแข้งซ้ายนี่ออกแม่นมากนาวีโอ้โแล้วออกเจ็บๆทั้งนั้นเพชรธันวานี่ยิิงโดดก็ยิ่งเติมเบียดเข้าไปล่ำไหนพยายามจะล่ำไหนตีเข่าแล้วครับแต่ก็ยังเกาะไม่ติดมาโดนเหลี่ยมเชิงโดนลูกไล่แขนของนาวีนี่คอยกันเอาไว้แล้วก็มีแข้งซ้ายครับคอยสะเก็ดวัดกันเลยนะครับ วัดกันเลยครับแผ่เสียหลักขาอ่อนไปนิดนึงครับเพชรธนวานอกนอกของเราในของนายครับอ้าววัดกันเอาซ้ายครับมาแข้งซ้ายนี่ออกได้เนียนนะครับนาวีเข้าในได้ไหมเข้าในได้ไหมครับหาตัวได้ไหมครับสูหกเลยแหะครับหัวหัวจิตหัวใจของเพชรธนวาครับสูหกครับแต่ว่าเดียนาวีครับ แกมีหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับผ่อนหนักเป็นเบาแล้วกับแหม่พอทำแล้วเห็นนะครับยาลีครับเนี่ยว่ายุบยน่นนิดเดียวนี่คู่นี้นี่ถึงแพ้เลยเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มเกาะได้เริ่มตีได้โอ้โหเสียงเชียร์นวิธีนี้ก็หึมเลยครับเพชรธันวาไม่สนนะครับพยายามจะเบียดนาวีนี้ก็มีแข้งซ้ายรุนแรงคอยสกัดเอาไว้เป็นระยะเหมือนกันดูว่ายาหยุดนะครับต้องขยันโตครับโอ้โหบนล็อกนี่เลือกเชียร์ไม่ถูกแล้วครับ จังหวะวงนอกของนาวีครับยัดเข้าไปแทงคืนได้ไหมครับอ่ามุมน้ําเงินมุมน้าเงินเพชรธันวาป่าโดนซ้ายไปก่อนครับกว่าจะเข้าไปนี่ต้องโตนก่อนวงในยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหคู่นีนี่เราใจเลยครับยก3เดินต่อครับเพชรธันวาเดินต่อครับเดี๋ยวดูครับแก้อยังไรครับยกที่4ี่ครับมุมแดงนาวีนะครับน้ำเงินเพชรธันวาอล่อยตออกมานี่เดินเบียดทันทีเลยเพชรธันวาโอ้มาโดนเกี่ยวล้มไปอีก ไปฝนยังคงเดินตลอดเพราะว่าคุณมิทรกษ์นี่บอกให้เบียดอย่างเดียวกล้ำไหนเข้าไปแต่นาวีนี่โอ้โหแข้งซ้ายเขาจัดจ้านเหลือกเกินแล้วก็ออกแม่นออกเนียนตาด้วยู่นี้ต้องต้องลุ้นกันเลยนะครับกางเกงสีแดงก็ชอบชกในเกมตั้งรับอยู่แล้วครับแต่แมพยายามจะกดมาครับส่วนน้ําเงินเพชรธันวานี่ประเภทหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าครับแต่ว่ากว่าจะแม่รับจ้างได้ต้องโดนไปก่อนครับตั้งไว้ตั้งไว,ตงไว้ตีได้ไหม ตีได้ไหมอาหักมาเลยครับโอ้โหล้มเสียงดังด้วยครับโอ้โหหักก็เททิ้งเลยลูกนี้ทําได้ดีเพชรธ,ธันวายังคงเดินเบียดตลอดนาวีจะหยุดไม่ได้ต้องขยันโตพระตอนนี้เสียงเชียร์นี่โอ้โหแน่นเหลือกเกินเพชรธ,ธันวาหรือว่าเดินเบียดเดินชนล็อกได้ตีตีแล้วเริ่มจะตีได้แล้วด้วยวงในนาวีก็คอยไล่แขนสู้นะครับพยามเปิดเกมลุยต่อเลยครับเพชรธ,ธันวาครับแต่นาวีเนี่ยไม่ตกใจครับอ่ะ ความพยายามครับเดินทําต่อเสียบเข่าขวาครับยัดไส่เข้าไปก็โต้ขึ้นเหมือนกันเลยครับเกมวงในของนาวีครับแล้วก็มีเหลี่ยมมาช่วยด้วยนะโอ้โหเอาละครัดวลเข่ากันใครดีใครอยู่จังหวะโอ้มีหมัดมาแล้วนะครับนาวีหรือว่าโอ้โหไม่ใช่เข่าอย่างเดียวดูง้างครับทั้งลําตัวทั้งใบหน้า,ท,นาทิ่มไปตลอดเพชรธันวาก็พยายามจะบวกกระโดดลำตัวก็ไปนี่ทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันครับแตาเหมือนนาวีนี่เห็นช่องนะครับ จังหวะเดินต่อยท้องเลยครับอ่าเพชรนวาออกอาการไม่ได้ครับแมถ้ายุไทยายนนี่แมต้องกัดฟันนะครับอูนาวีพยายามจะใช้หมัดเลยนะครับอ่ขยับซ้ายครับเพชรทวาพยายามบังไว้อ่หาช่องอยู่ครับเกี่ยวได้หมัดนี่ครับเน้นต่อยลําตัวเป็นหลักนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้นี่เดินขยับเข้าหามีหมัดต่อยลําตัว แล้วก็ออกแข้งสวยๆเพชรธันวาพยายามจะล็อกจะปกล้ามอ้าวเริ่มจะตีได้อีกแล้วนะครับแต่ว่าต้องทําให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับโอ้โหมาหลายแผนเลยครับนาวีครับมีแทงซ้ายบ้างมีเหลี่ยมบ้างมีหมัดบ้างครับโอ้โหแต่ละอาวุธนี่พิษสงร้ายกาลครับแต่ว่าเนี่ยเสียบนี้ล้อแช่แล้วโชว์เลยครับเสียบเมื่อสักครู่เป็นของเพชรธันวาครับโอ้โหสุดๆเลยครับไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับนาวีครับถอยมาชกในเกมตั้งรับบ้างครับเพชรธันวาแทงขวาไปครับ คู่นี้ดูว่าจังหวะใครเดินทำนี่อาจจะทำผลงานได้ดีนะครับอนาวีพอโดนแล้วก็มีอาการเหมือนกันครับดูว่าใครเดินนี่จะได้เปรียบเลยตอนนี้ออกมาถอยอีกแล้วเพชรธันวาปล่อยให้นาวีนี่เดินเบียดเข้าหาแล้วก็มีแข้งซ้ายแล้วก็หมัดดูครับเดิน,าน้านีโดนแข้งขวาทันทีโอ้หมัดซ้ายต่อยดอกนี้นะครับเอามาดดูนะครับว่าจะได้ต่อเนื่องหรือเปล่าตอนนี้โอ้โดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกัน เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายเลยครับกรรมการวบราณสักพักดีคำปวดหัวอีกแล้วครับติดตามกันเลยนะครับยกสุดท้ายครับมาเสียหลักไปนิดนึงครับเพชรธนวาอยู่ที่ยกนี้แหละครับว่าใครทําผลงานได้ดีกว่ากันครับแทงสายของนาวีกับพลังเข่าของเพชรธนวารครับตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการงัดแยกออกมาก่อนครับโอ้โหเลยว่าออกอาวุธนี่คู่ขี่สูสีเหลือเกินคู่นี้นี่พลิกไปพลิกมาตั้งแต่ยกแรกนะครับ ตอนนี้ดูวงในจังหวะจับได้นี่เริ่มจะตีได้หรือเปล่านะครับมาดูครับนาวีจากการเฉยนไม่ได้ไล่แขนแล้วก็มีสู้นะครับโอ้โหมาโดนแท่งขวายแล้วนาวีก็เบียดก็ไปเตะสายต่อย้ายโอ้โหแลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วครับคู่นี้เสียงรักังยกสุดท้ายไม่ดังนิ่แม่เชื่อว่าแฟนมวยมองไม่ออกครับโอ้ศอกเมื่อสักครู่ยังไม่ถึงเอ้าพยายามจะเดินชัวนทะเลาะเหมือนเดิมครับ กรรมการแยกก่อนครับออกแรงเยอะทั้งคู่นะครับทั้งนักมวยแล้วก็กรรมการบนเวทีครับโอ้โหคู่นี้ยันหยดสุดท้ายครับนาวีเป็นฝ่ายเดินครับมาดูนะครับจังหวะนี้จังหวะทำและแทงโอ้เพชรธันวานาวีก็ไม่สนบูอย่างเดียวตอนนี้ต้องออกมาเปิดเกมเดินเบียดมีเตะซ้ายต่อยซ้ายเอามาดูทําได้ไม่ได้นะครับตอนนี้ดูว่าเพชรธันวานจะมั่นใจหรือเปล่านะครับออกไปตั้งรับก็โดนหมัดไปเหมือนกันเอาละครับ ถึงตอนนี้นี่ต่างฝ่ายนี่ต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วครับเดี๋ยวดูครับไม่รู้ยังไงละหลังเรื่องนี้พระเอกตายตอนจบหรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ต่างคนต่างมั่นใจละดูว่าตัวเองก็มีดีคนละอย่างที่ทํามาตลอดสี่ยกกว่ากา่อนหน้านี้ครับลุ้นไปพร้อมๆก,กันครับเหลืออีกหนึ่งาทีเศษๆครับนาวีหรือเพชรธันวาครับแมแค่คู่แรกเปิดหัวในช่วงที่2นี่ก็ทําแฟนมวยนี่ปวดหัวแล้วครับ และเชื่อว่าคนที่ปวดหัวไม่ไม่แพ้แผนมวยคือกรรมการด้านล่าง3ท่านรับอ้าวคุณว่าใครครับคู่นี้ครับคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาให้โซเชียลแตกเลยครับทาง789นะครับแต่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกข่าวนิดนึงครับผมแอบได้ยินมาเล็กๆจากเซอโบสครับไม่รู้นะครับไฟหน้าทงน้อยนาบิวจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับแต่ถ้าเกิดขึ้นจริงโอ้โหน่าดูครับคนที่จะสัมภาษณ์ ทั้งโถงน้อยกับนาบิวนี่น่าจะคอเคสนะครับสูงทั้งคู่เลยนะครับรอติดตามกันนะครับลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าใครคิดผิดคิดถูกครับโวยคู่นี้โอ้โหโนะนาวีนี่ก็ตนยกก็เริ่มจะทําได้ดีนะครับเพชรธันวานี่ก็มีโต้เหมือนกันเกมการยกก็ถือว่า ยังคู่ขี้สูสีนะครับจะมาถึงช่วงนี้นี่ดูว่าต่างฝ่ายในต่างมั่นใจที่กันทั้งคู่ครับโอ้โหบรรยากาศบอลล็อกที่เลาเหลือเกินครับวันนี้ครับดูครับโดยเฉพาะคู่นี้ครับคือต่างคนต่างอยู่แล้วก็จริงไม่ว่าอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้ชกกันแบบไม่หยุดเลยครับแล้วเกมเนี่ยพลิกไปพลิกมาตลอดคู่นี้ต้องเดาใจกรรมการเลยครับว่าจะออกตรงไหนครับ โอ้โหเป็นทางเพชรทันวานะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกสุดมันเลยนะครับไม่แน่นะครับคู่นี้นี่อาจจะมีภาาสองเกิดขึ้นก็เป็นได้